เอาอีก แทงฮุกตรงเก้าตัด เดี๋ยว หนึ่งสองตัด หมด สามสี่ แย่ยัง สี่ สามสี่
เร่งแล้ว ชุดเดียว
สี่มัด
พัก
ปักหมุดรวมพลังส่งแรงเชียร์นวพลนครหลวงโปรโมชั่นขึ้นชกไฟท์สำคัญชี้ชะตาชีวิตเพื่อแย่งสิทธิ์ชิงแชมป์โลกในศึกตัดเชือก WBC รุ่นแบนตัมเวทกับจอมทำลายล้างเจสันโมโลเน่ด่านอันตรายสุดหินเจ้าถิ่นชาวออสซี่วันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคมนี้ไทยรัฐทีวีช่อง 32 ถ่ายทอดสดจากลอดเลเวอร์อารีนากรุงเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียเริ่มตั้งแต่เวลา 7:45 น.